Challenge กินสปาเกตตี้เป็นเวลา 10 วัน เขาจะทำได้ไหม ไปดู
นะครับ กินอะไรครับตอบผมมา อาหาร อาหารดินี่สปาเกตตี้ดูดูไว้นี่
ไม่ต้องเสือกครับ
สปาเกตตี้อีกแล้วว้าว
สปาเกตตี้อย่างอื่นไม่ได้หรอ
สปาเกตตี้อยู่ดิ นี่ดิบเลยเหรอ กินอะไรครับ ไม่คุณบอกมาคุณกินอะไรครับ
สปาเกตตี้ครับ
นี่วันที่เท่าไหร่แล้ววันที่สามแล้ว
สามครับสาม
กินอะไรครับ
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้เหมือนเดิมเลย นะ อือหือสุดยอด very good นี่สปาเกตตี้อีกแล้ว <laughs> yeah ครับ วันนี้มีอะไรแล้วก็ไม่รู้สปาเกตตี้อีกแล้ว <laughs> ดีดิดูนี่ดีมากเลยอ๋อกินอะไรครับ
สปาเกตตี้
เหมือนเดิมอ่านี่ แล้วก็พลาดไปได้
ไวรุ่นสปาเกตตี้
อืม
สปาเกตตี้
อืม
สปาเกตตี้
อืม
สปาเกตตี้
วันนี้วันที่แปดแล้วนะครับในการกินสปาเกตตี้ของเขาอื้อหือ
กินข้าวไงจะกินอะไร ข้าวไงจะกินอะไร
ครับ คุณกินอะไรครับเนี่ย
คุณยอด
อืมขอขอย้ำย้ำชัดชัดๆอืม
สปาเกตตี้
อืม
ไอ้เหี้ยขวดมันเริ่มเลย
อื ม
มึงกินหมดได้เหรอ
โอผสมมะเขือเทศ
นี่วันนี้ก็เป็นวันที่เก้าแล้วนะครับ ขอขอเน้นเน้นย้ำย้ำๆคำหนึ่งย้ำย้ำๆนี่รอรอ นี่ เรียบร้อย เต็มเต็มเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สุดท้ายแล้วครับวันที่สิบที่ challenge นี้จะเสร็จ สปาเกตตี้คาโบนาร่าวันที่สิบครับ อืม เน้นๆขออีกคำ โอ้โห
ไอ้แต่เราไม่ลองกินรสอื่นบ้างเหรอหรือไม่ก็กินเดียว
สัมภาษณ์ความอร่อยครับอ่านี่ <laughs> นี่ โอ้โหเฮียสุดๆ